สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 9 แล้วนะคะ ที่เราจะเจอกันในกลุ่มวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ วิชาที่ครูสอนเป็นวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ สายชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นะคะ เนื้อหาวันนี้นะคะ เราจะไปทบทวนนะคะ เตรียมตัวสอบกลางภาคนะคะ เป็นเนื้อหาทบทวนความรู้ความเข้าใจนะคะ ก่อนสอบกลางภาคเทอม2นะคะ เนื้อหามีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะลูก แล้วก็อย่าลืมนะคะ ก่อนอื่นอย่าลืมดูแลสุขภาพนะคะ รักษาสุขภาพด้วยโควิดนะคะ ยังต้องป้องกันยังต้องเฝ้าระวังกันอยู่นะคะ เนื้อหาวันนี้นะคะ ก็อย่างที่กล่าวไปแล้วนะคะ คือทบทวนความรู้ความเข้าใจก่อนสอบกลางภาคเทอม2ปี64นะคะ วิชาที่ครูสอนก็คือเป็นวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไปดูเนื้อหากันนะคะ ครูก็ครูคนเดิมนะคะ ครูเสาวลักษณ์ ทองเกียวนะคะ เราไปที่แบบฝึกหัดกันนะคะ เป็นทบทวนผ่านความรู้ ผ่านแบบฝึกหัดนะคะลูก ข้อที่1นะคะเขาบอกว่า ข้อใดไม่ใช่ผลกระทบที่เกิดจากการไม่มีอากาศนะคะ ตรงนี้เรามาดูนะคะเขาเน้นคำว่าไม่ใช่ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราต้องหาสิ่งที่ไม่ใช่ สิ่งที่ใช่จากการผลกระทบของอากาศเราไม่เอานะคะ เราเอาข้อที่ไม่ใช่นะ มันมีอยู่แค่1ข้อนะคะ กอไก่ก็บอกว่าสิ่งมีชีวิตรับเสียงต่างๆได้ชัดขึ้น เริ่มจะรู้แล้วใช่ไหมคะขอไข่ก็บอกว่ารังสีความร้อนจากดวงอาทิตย์เข้าสู่โลกมากขึ้น อันนี้ใช่ไหมคอควายนะคะเขาบอกว่าสิ่งมีชีวิตขาดอากาศหายใจนะคะ อันนี้หรือเปล่าและสุดท้ายอเขาบอกว่าพืชไม่สามารถสังเคราะห์ด้วยแสงได้ เรามาดูกันนะคะว่าคำตอบที่ถูกคืออะไรนะคะ คำตอบที่ถูกต้องนะคะคือกอไก่นะคะสิ่งมีชีวิตรับเสียงต่างๆได้ดังขึ้นนะคะอันนี้คือไม่ใช่ผลกระทบนะคะ ส่วนข้ออื่นๆที่เหลือนี้เป็นผลกระทบหมดทุกข้อเลยนะคะ ตั้งแต่ขอไข่คอควายและฮองูนะคะเป็นผลกระทบล้วนๆเลยนะคะเราเลือก กอไก่นะคะข้อนี้ เดี๋ยวครูจะทำหน้าที่วงข้อนี้นะคะ เป็นสีแดงหรือเปล่า อันนี้คือกอไก่นะคะ ก่อนที่จะไปข้อ2นะคะครูต้องเคลียร์คำตอบที่เฉลยคือกอไก่ก่อนนะคะ ไม่นั้น ตัวเครื่องหมายที่ครูวงกลมเนี้ยมันจะเลื่อนตามครูไปด้วยนะคะ เราไปกันในข้อที่2นะคะ ข้อที่2เขาบอกว่าอากาศบริสุทธิ์มีลักษณะอย่างไรนะคะ มีลักษณะใดนะคะกอไก่มีปริมาณแก๊สออกซิเจนมาก ขอไข่ มีปริมาณไอน้ำในอากาศมาก คอควายก็บอกว่ามีส่วนผสมของแก๊สทุกชนิดเท่ากัน งองูนะคะ มีปริมาณแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์มากนะคะ อากาศบริสุทธิ์นะคะ คืออากาศที่ มีออกซิเจนอยู่มากเพียงพอนะคะ ถ้ามันมีออกซิเจนน้อยนะคะ มันมีกลิ่นของควันพิษหรือว่ากลิ่นของแก๊สพิษเยอะ นะคะ มันก็ไม่ใช่อากาศบริสุทธิ์นะคะ แล้วก็ถ้ามีส่วนผสมทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นไนโตรเจนออกซิเจน หรือคาร์บอนไดออกไซด์หรือว่าแก๊สอื่นๆนะคะ เท่ากันมันก็ไม่ใช่เป็นอากาศที่บริสุทธิ์อีกนะคะ และมีปริมาณไอน้ำในอากาศมากมันก็ไม่ใช่นะคะ ส่วนมีปริมาณคาร์บอนไดออกไซด์มากก็คือไม่ใช่อีกนะคะ เพราะว่าเป็นอากาศที่มีพิษนะคะ อันนี้ก็เช่นเดิมนะคะ เราตอบกอไก่ ก่อนจะไปข้อที่3ขออนุญาตเคลียร์ตรงนี้ก่อนนะคะ ถัดไปก็เป็นข้อที่3นะคะ เขาบอกว่านะคะ ข้อใดนะคะ ไม่เกี่ยวข้องกับการเกิดลม ไม่เกี่ยวข้องนะคะเราเน้นย้ำกอไก่ปริมาณการใช้อากาศ ขอไข่ความกดอากาศ คอควายอุณหภูมิของอากาศ ฮอฮูนะคะ ปริมาณแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์มากนะคะ อันนี้นะคะเรามาพิจารณาแต่ละข้อกันนะคะ เฉลยก่อนดีกว่านะคะ ข้อที่ถูกต้องนะคะ ที่ไม่เกี่ยวข้องกับการเกิดลม การเกิดลมย้ำก่อนนะ เกิดขึ้นจากอุณหภูมิเช่นกันนะคะ แต่เป็นอุณหภูมิที่มีความแตกต่างกัน2จุดนะคะ คือร้อนกับเย็นนะคะ ทีนี้เรื่องของอุณหภูมิเฉยๆนะคะ ถ้าตรงนี้ร้อนอย่างเดียว อีกจุดหนึ่งมันไม่ร้อน มันไม่เย็นด้วยค่ะ มันร้อนด้วย มันก็ไม่เกิดลมนะคะ เพราะฉะนั้นอุณหภูมินี่ไม่ใช่เป็นปัจจัยที่ให้เกิดลมนะคะ ต้องเป็นความแตกต่างนะคะ กอไก่นะคะทำไมใช่ปริมาณการใช้อากาศนะคะ เพราะว่าที่มันอากาศหนาแน่นนะคะ มันจะใช้อากาศเยอะ อากาศค่อนข้างจะเย็นนะคะ ส่วน ที่บริเวณปริมาณอากาศเจือจางลอยตัวขึ้นสูงคืออากาศร้อนนะคะ เพราะฉะนั้นลักษณะอากาศเย็นกับอากาศร้อนนะคะ มีปริมาณแตกต่างกัน เมื่อมาปะทะกันก็จะเกิดลมนะคะ ความกดอากาศนี่ก็ใช่อีกนะคะ ความกดอากาศถ้ามีความกดอากาศสูงกับความกดอากาศต่ำ ความกดอากาศสูงคือที่ร้อนนะคะ ความกดอากาศต่ำก็คือที่ ความกดอากาศสูงนะคะ ก็คือที่ที่มันมีอุณหภูมิ อุณหภูมิต่ำนะคะ ก็คือเย็นนะคะ ส่วนความกดอากาศต่ำนะก็คือที่ที่มีอุณหภูมิสูงก็คืออากาศร้อนนะคะ เมื่ออากาศเย็นเคลื่อนที่มาเรื่อยๆนะคะ ไปเจออากาศ ที่มันร้อนก็จะเกิดลมนะคะ อันนี้เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องเลยนะคะ ความกดอากาศ เมื่อเย็นนะคะ อุณหภูมิต่ำมีความกดอากาศสูง เมื่อร้อนนะคะ มีอุณหภูมิสูง ความกดอากาศต่ำนะคะ มันจะตรงกันข้ามนะคะ กับอุณหภูมินะคะ ความกดอากาศ ที่บริเวณร้อนกับที่บริเวณเย็นนะคะ ตรงนี้นะคะก็คือถูกต้องนะคะกอไก่นี่เกี่ยวข้องขอไข่ก็เกี่ยวข้องนะคะ ทีนี้มาดูที่ฮออูนะคะเขาบอกว่าปริมาณแก๊สคาร์บอนออกไซด์ มากนะคะ ปริมาณแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์มากก็คือเมื่อมีการเกิดลมนะคะ บริเวณที่ใดที่มันมีแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นะคะ มันจะเกิดการพัดพานะคะ เคลื่อนไปยังอีกจุดหนึ่งด้วยนะคะ ก็จะทำให้บริเวณอีกจุดหนึ่งนะคะ มีแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เกิดขึ้นเยอะนะคะ ตรงนี้นะคะก็เกี่ยวข้องนะคะ ถ้ามันมีแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ตรงจุดนั้นเยอะนะคะ ก็จะเกิดการ พัดพาไปของลมได้นะคะ ทีนี้ลักษณะคำตอบที่ถูกตรงนี้ก็คือข้อคอควายนะคะ เราขออนุญาตลบกันก่อนนะคะ เพื่อจะไปในข้อที่4ถัดไปนะคะในข้อที่4เขาบอกว่าการเคลื่อนที่ของลมเป็นแบบใด นะคะ เคลื่อนที่ของลมเรารู้แล้วใช่ไหมคะว่าลมมันเคลื่อนที่จากบริเวณที่อากาศเย็น ไปยังที่บริเวณอากาศร้อนนะคะ อากาศเย็นก็คือมีอุณหภูมิต่ำอากาศร้อนก็คืออุณหภูมิสูง พูดถึงความกดอากาศ อากาศเย็นก็จะมีความกดอากาศสูง อากาศร้อนก็จะมีความกดอากาศต่ำ อากาศ ที่มันร้อนจะลอยตัวขึ้นสูง อากาศที่มันเย็น ก็จะลอยตัวต่ำๆ ค่อยๆเคลื่อนเข้าไปแทนที่ในบริเวณอากาศร้อนนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เรามาดูนะคะ มันเคลื่อนแบบไหนกอไก่เคลื่อนที่ตามแนวดิ่ง อันนี้ไม่ใช่นะคะ ขอไข่เคลื่อนที่ตามแนวตั้ง อันนี้ก็ไม่ใช่อีกนะคะ คอควายนะคะ เคลื่อนที่ตามแนวราบอันนี้ใช่นะคะ ส่วนงองูก็บอกว่าถูกทั้งกและขออันนี้ก็ไม่ใช่นะคะ เพราะฉะนั้นข้อที่ถูกที่สุดตรงนี้ก็คือข้อคอควายนะคะ ถูกต้องนะคะ ก่อนที่จะไปข้อ5เช่นเดิมนะคะ ขออนุญาตเคลียร์นะคะ ต่อไปนะคะเป็นข้อที่5นะคะ ข้อที่5ก็บอกว่าข้อใดนะคะไม่ใช่แหล่งพลังงานจากเชื้อเพลิงฟอสซิลนะคะ เชื้อเพลิงฟอสซิลนะคะคือเชื้อเพลิงที่ถูกการทับถมของซากพืชซากสัตว์มาเป็นล้านล้านปี นึกออกเลยใช่ไหมคะว่ามีอะไรบ้างที่มันเป็นเชื้อเพลิงฟอสซิลก็ไก่ก็คือเชื้อเพลิงฟอสซิลชนิดหนึ่งน้ำมัน ถ่านหินก็เป็นเชื้อเพลิงฟอสซิลชนิดหนึ่งนะคะแก๊สธรรมชาติก็เป็นเชื้อเพลิงฟอสซิลชนิดหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะข้อที่ไม่ใช่ แหล่งพลังงานจากเชื้อเพลิงฟอสซิลก็คือแสงอาทิตย์นะคะ เราจะได้คำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อขอไข่นะคะ ก่อนที่จะไปข้อที่6เช่นเดิมนะคะเคลียร์ก่อน ต่อไปนะคะเราจะไปในข้อที่6กันนะคะข้อที่6เขาบอกว่าจากรูปนะคะ เป็นการผลิตไฟฟ้าจากอะไร ในเห็นรูปเราจะเห็นว่ามันเป็นแผงใช่ไหม แล้วก็ยาวไปเลยนะคะที่บนแผงนี้ก็จะมีช่องสี่เหลี่ยมเล็กๆนะคะ มีสาร อธิบายก่อนมีสารกึ่งตัวนำไฟฟ้านะคะ อยู่ในรูปของสารซิลิคอนนะคะตัวนี้ มันรวมกันหลายแผงนะคะต้องใช้จำนวน แผงค่อนข้างเยอะนะคะ ตัวภาษาอังกฤษก็เรียกว่าโซลาร์เซลล์นะคะ ภาษาไทยก็คือเซลล์สุริยะนะคะตัวนี้นะคะขอไข่นะคะ ตัวนี้เปลี่ยนพลังงานแสงเป็นพลังงานไฟฟ้านะคะความร้อนใต้พิภพอันนี้ไม่ใช่นะคะ พลังงานลมอันนี้ไม่ใช่นะคะพลังงานนิวเคลียร์อันนี้ก็ไม่ใช่เพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะของเราข้อที่ถูกต้องที่สุดคือข้อขอไข่นะคะ เดี๋ยวครูเคลียร์ก่อนนะคะเช่นเคย แล้วเราก็จะไปในข้อที่7กันนะคะตรงนี้เคลียร์ก่อน ในข้อที่7นะคะเขาบอกว่าจากรูปนะคะเป็นการผลิตไฟฟ้าจากอะไรเห็นแล้วนึกออกเลยใช่ไหมคะ ว่าเรามีกังหันนะคะภายในกังหันตัวนี้ที่ครูพูดบ่อยๆในช่วงโมงเรียนนะคะว่าจะมีตัวเจ้าไดนาโมใช่ไหมตัวนี้กังหันเนี่ยจะไป ต่อกับไอตัวแกนหมุนของเจ้าไดนาโมนะคะทำให้ขดลวดมันตัดกับสนามแม่เหล็กไฟฟ้านะคะเหนี่ยวนำให้เกิดกระแสไฟฟ้านะคะตัวนี้ ก็คืออยู่ในอากาศที่โล่งค่อนข้างโปร่งนะคะ ท้องฟ้าแจ่มใสนะคะ เป็นบรรยากาศที่มีลมพัดดีนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นการใช้ไฟฟ้าจากพลังงานลมนะคะ กอไก่นี้ไม่ใช่นะคะไม่ใช่พลังงานน้ำขึ้นน้ำลงเพราะต้องอยู่ในน้ำนะคะขอไข่พลังงานความร้อนใต้พิภพก็ไม่ใช่คอควายพลังงานนิวเคลียร์ก็ไม่ใช่นะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ข้อที่ถูกที่สุดก็คือพลังงานลมนะคะ ต่อไปนะคะเราจะไปข้อที่8กันนะคะข้อนี้เคลียร์ก่อนเช่นเดิมนะคะ ในข้อที่8นะคะเขาบอกว่าการหมุนแม่เหล็กนะคะที่อยู่ระหว่างขดลวด แล้วเกิดกระแสไฟฟ้าในขดลวดนะคะมีการเหนี่ยวนำให้เกิดกระแสไฟฟ้า มีการเปลี่ยนรูปพลังงานอย่างไรนะคะก็ถามว่าเปลี่ยนอย่างไรนะคะเรามาดูกันนะคะว่ามันเปลี่ยนได้อย่างไรนะคะการที่แม่เหล็กนะคะอยู่ระหว่างขดลวดนะคะซึ่งขดลวดตัวนี้ก็เป็นขดลวดทองแดงนะคะมันจะต่ออยู่กับแกนหมุนแกนหมุนนั้นส่วนมากนะคะก็ที่เรียนมาเรื่องหลักการไดนาโมนะคะ ก็จะต่อกับตัวใบพัดนะคะ ตัวใบพัดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นใบพัดของกังหันลมนะคะใบพัดของกังหันน้ำใบพัดของกังหันแก๊ส หรือใบพัดของแรงดันไอน้ำนะคะเหล่านี้นะคะเมื่อจะมีแรงลมมาปะทะกับกังหันลมนะคะ แรงลมนี้ก็จะเหนี่ยวนำให้เกิดการ เคลื่อนที่ของใบพัดซึ่งมันก็คือเป็นพลังงานกลนะคะหรือว่าแรงดันไอน้ำก็จะทำให้กังหันน้ำเกิดการเคลื่อนที่มันก็เป็นพลังงานกลนะคะ พอพลังงานกลเกิดขึ้นก็คือทำให้กังหันเริ่มหมุนเจ้าแกน กลางของตัวไดนาโมที่ต่ออยู่ด้วยค่ะพ่วงอยู่ด้วยนะคะกับแกนกลางที่เชื่อมอยู่กับขดลวดมันจะทำหน้าที่ หมุนนะคะตัดสนามแม่เหล็กแล้วก็จะเหนี่ยวนำให้เกิดกระแสไฟฟ้านะคะเพราะตรงนี้นะคะอย่างที่ครูพูดนะคะมันก็จะตรงกับข้อคอไฟนะคะคือจากพลังงานกล ไปเป็นพลังงานไฟฟ้าพลังงานกลก็คือพลังงานที่กังหันนะคะกังหันต่างๆมันหมุนนะคะเนื่องจากแรงลมแรงน้ำแรงดันแก๊สแรงดันไอน้ำนะคะเหล่านี้แล้วก็ทำให้ขดลวดที่เชื่อมต่ออยู่กับกังหันเนี่ยค่ะหมุนด้วย แล้วก็ไปตัดกับสนามแม่เหล็กของเจ้าไดนาโมนะคะแล้วก็เหนี่ยวนำให้เกิดกระแสไฟฟ้านะคะเพราะฉะนั้นคำตอบที่ถูกที่สุดในข้อ8ตรงนี้นะคะ ก็คือข้อคอควายนะคะลูก ต่อไปนะคะเราจะไปข้อที่9ก่อนอื่นก็เช่นเดิมนะคะเคลียร์ก่อนข้อที่8นะคะ ในข้อที่9นะคะก็บอกว่าการใช้แหล่งพลังงานหมุนเวียนดีอย่างไรนะคะก็ถามหาถึงข้อดีของพลังงานหมุนเวียนนะคะเรามาดูกันนะคะว่ามันดีอย่างไรกอไก่นะคะนำพลังงานมาใช้ได้ไม่มีวันหมดพลังงานหมุนเวียนนะคะก็จะมีตั้งแต่น้ำนะคะมีลมมีแสงแดดนะคะหรือความร้อนใต้พิภพนะคะเหล่านี้นะคะพลังงานชีวมวลด้วยนะคะเป็นพลังงานที่ไม่มีวันหมดถูกต้องนะคะ ขอไข่นะคะก็บอกว่าช่วยอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ อันนี้ก็ใช่อีกนะคะ คอควายก็บอกว่าไม่ทำให้เกิดมลพิษทางอากาศ อันนี้ใช่นะคะ เป็นพลังงานที่สะอาด ที่ไม่มีมลพิษนะคะ เพราะฉะนั้นพลังงานหมุนเวียนเป็นพลังงานที่ ไม่มีมลพิษเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ ทีนี้ข้อที่ถูกต้องที่สุดฮอวูนะคะเขาสรุปไว้ว่าถูกต้องทุกข้อนะคะ เพราะฉะนั้นข้อที่ 9 นี้นะคะ เราตอบข้อฮอวูนะคะ เพราะมันถูกต้องทุกข้อจริงนะคะ โอเคนะคะ ต่อไปเราจะไปในข้อสุดท้ายกันก็คือข้อที่ 10 นะคะ ก่อนอื่นเคลียร์เช่นเดิมนะคะ เคลียร์ก่อน แล้วเราก็จะไปในข้อที่ 10 กันนะคะ ข้อที่ 10 นะคะ เราจะพูดถึงเรื่องอนาคตแล้วนะคะ ว่าในอนาคตเราต้องใช้พลังงานจากแหล่งใด ถึงมันจะดีที่สุดนะคะก็ไก่นะคะเขาบอกว่าเป็นลมขอไข่แสงอาทิตย์ คอควายน้ำงองูแก๊สธรรมชาติ ทีนี้เรามาพูดแต่ละชนิดนะคะ ลมประเทศไทยอยู่ในบริเวณที่มีลมแรงก็เฉพาะบางพื้นที่นะคะ บริเวณภาคใต้กับภาคตะวันออกนะคะ ทีนี้ภาคกลางภาคเหนือภาคอีสานก็ไม่ใช่ลมแรงทุกฤดูกาลนะคะ ไม่เหมือนกับ นิวซีแลนด์นะคะ หรือประเทศแถบยุโรปนะคะ ซึ่งพวกนั้นจะอยู่เป็นเกาะ ค่อนข้างจะมีลมแรงกว่าเรานะคะ เขาจะใช้พลังงานจากลมผลิตไฟฟ้าได้เยอะนะคะ เพราะมีความเร็วลมเพียงพอนะคะ ต่อไปนะคะ แสงอาทิตย์ประเทศไทยอยู่ในทวีปเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะ เป็นเขตร้อนชื้นร้อนคำว่าร้อนชื้น ร้อนก็รู้แล้วต้องมีแสงแดดเยอะนะคะ แสงจากพระอาทิตย์เยอะนะคะ ทีนี้มีฝนตกเยอะด้วยนะคะสองอย่างสลับกันไป นะคะ ตรงนี้ดูถ้าจะเหมาะสมที่สุด แต่อย่าลืมไปดูน้ำด้วยนะคะ น้ำมันเป็นยังไงนะคะ น้ำเนี่ยเราผลิตกระแสไฟฟ้าโดยใช้กระบวนการของเขื่อนหรือน้ำขึ้นน้ำลง น้ำขึ้นน้ำลงนี้ประเทศไทยมันไม่มีนะคะ เพราะมันต้องเกิดความแตกต่างความสูงของระดับน้ำขึ้นน้ำลงค่อนข้างเยอะนะคะ ทีนี้ส่วนน้ำจากเขื่อนประเทศไทยเราใช้งานกันอยู่นะคะ แต่ว่ามันต้องทำลายทรัพยากรธรรมชาติทำลายป่าไม้ค่อนข้างเยอะ และตอนนี้ประเทศไทยมีป่าเหลือน้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็น่าจะไม่ใช่แหล่งพลังงานที่ดีที่สุดนะคะ แก๊สธรรมชาตินะคะ ก็ไม่ใช่นะคะ แก๊สธรรมชาติเป็นพลังงานที่มีจำกัดนะคะ ไม่ใช่เป็นพลังงานที่หมุนเวียนนะคะ ทีนี้ สิ่งที่ดีที่สุดตรงนี้ก็คือแสงอาทิตย์นะคะ แสงอาทิตย์นะคะ ตอนนี้มีการผลิต โซลาร์เซลล์นะคะ หรือว่า แผงเซลล์สุริยะให้มันมีราคาถูกนะคะ มีพยายาม คิดออกมาเยอะแบบมาก แล้วเขามีหลอดไฟโซลาร์เซลล์นะคะ ที่มาใช้งานตอนนี้หลายบ้านเริ่มใช้งานพลังงานแสงอาทิตย์กันนะคะ แม้กระทั่งรถนะคะ ก็จะมีรถพลังงานแสงอาทิตย์นะคะ แล้วก็มีบริษัทเทสลานะคะ อย่างบริษัทระดับต้นๆของโลกนะคะ เขาก็เริ่มคิดนวัตกรรมนำพลังงานแสงอาทิตย์มาใช้ ทำเป็นรถยนต์นะคะ คุณครูเคยดูนะคะ เป็นบริษัทของเศรษฐีอันดับหนึ่งของโลกนะคะสำหรับ วันนี้นะคะ ครูทบทวนนะคะ ผ่านข้อสอบนะคะ ผ่านแบบฝึกนะคะ แบบฝึกหัดตรงนี้นะคะ ทบทวนความรู้นะคะ แล้วก็พูดขยายไปด้วยนะคะ เชื่อมโยงไปกับสิ่งที่เราเรียนรู้มานะคะ เนื้อหาทั้งหมดในวันนี้ก็มีอยู่แค่นี้นะคะ กับคลิปที่ 9 นะคะ ครูขอจบเนื้อหารายละเอียดไว้แค่นี้นะคะ ฝากไว้เช่นเดิมนะคะ อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพนะคะ โควิดยังต้องเฝ้าระวังนะคะ รักษาระยะห่างนะคะ กลับมาหลังปีใหม่เนี่ย เรามาสอบนะคะ ขอให้ทุกคนสอบได้คะแนนเยอะๆนะคะ ตั้งใจทำข้อสอบนะคะ เราปีหน้านะคะ เราจะ ไปชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นป.3 เราต้องตักตวงความรู้ให้เยอะๆนะคะสำหรับวันนี้ครูจบเนื้อหาไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ